มาดูว่าพวกด้วงนะคะกำลังกินมื้อเช้ากัน เอ๊ะ แล้วพวกด้วงกินมื้อเช้าอะไรนะ แล้วเด็กๆสังเกตเห็นแมลงอะไรในภาพนี้บ้างค่ะ
Pinkplayroom กลับมาแล้วค่ะ วันนี้ขอเสนอหนังสือเล่มนี้เลย อาหารเช้าของคุณหนู สิบสี่ ตัว จะพาเด็กๆนะคะ ไปรู้จักความอบอุ่นของคุณครอบครัวหนูทั้ง สิบสี่ ตัวค่ะ แล้วก็ไปดูว่าครอบครัวหนูเขากินอะไรนะคะ ภาพแต่ละหน้าสวยแล้วก็อบอุ่นมากๆ ไปดูรีวิวกันเลยค่ะ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เล่มนี้น่ารักตั้งแต่หน้าปกเลยนะคะ จริงๆหน้าปกหน้าด้านหน้ากับด้านหลังนะคะ จะมีชื่อเป็นหนูหนึ่ง หนูสอง หนูสาม หนูสิบ คุณพ่ออยู่ด้วยค่ะ คุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายและพี่น้องสิบตัว พวกเรารวมกันเป็นครอบครัวหนู สิบสี่ ตัวค่ะ ยามเช้าในป่ายาย สมาชิกในครอบครัวตื่นก่อนใครก่อนใครก็คือคุณตา แล้วเด็กๆก็ทยอยตื่นกันนะคะ แล้วก็เปลี่ยนเสื้อผ้ากันค่ะ จากนั้นนะคะก็ไปเดินไปล้างหน้าด้วยน้ำเย็นๆกัน ออกไปเก็บสตรอเบอรี่ป่ากันนะคะ มาข้ามสะพานขอนไม้ได้ยินเสียงน้ำตกดังซู่ซ่าฟังแล้วรู้สึกเย็นสบายผ่อนคลายดีจัง รูปภาพนะคะดูเหมือนว่าน้ำกำลังตกน้ำกำลังไหลจริงๆเลยค่ะ มาดูว่าพวกด้วงนะคะกำลังกินมื้อเช้ากัน เอ๊ะ แล้วพวกด้วงกินมื้อเช้าอะไรนะ แล้วเด็กๆสังเกตเห็นแมลงอะไรในภาพนี้บ้างค่ะ เจอต้นสตรอเบอรี่ป่าแล้วมีรสชาติหวานนิดเปรี้ยวหน่อยค่ะ มีดอกไม้เป็นดอกระฆังด้วย และนี่คือห้องครัวค่ะ มาปั้นแป้งกลมๆกันอยู่ พวกหนูกำลังจะทำอะไรนะ ขนมปังลูกโอ๊กนั่นเองค่ะ มีซุปเห็ดของคุณพ่อด้วย โอ้ คนที่ไปเก็บสตรอเบอรี่ป่ากลับมากันแล้วค่ะ แล้วทุกคนนะคะก็กินอาหารเช้ากัน มีขนมปัง ซุป สตรอเบอรี่ป่า น้ำผลไม้และแยมค่ะ นี่คืออาหารเช้าที่พวกเราทำด้วยกัน เป็นการเริ่มต้นวันใหม่อีกวันของครอบครัวหนู สิบสี่ ตัวค่ะ ข้างหลังก็จะเป็นประวัติผู้เขียนคุณคาซุโอะ อิวามุระนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดคลิปดีๆในตอนหน้าวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ